สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พี่หมีอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว
ฉันอยากเรียนอยากรวยอยากทำอยากคิดอยากมีทุกสิ่ง ฉันเกิดมีความคิดอยากมีชีวิตที่ไม่ใช่แค่ฝัน ฉันนับตั้งแต่วันนั้นจึงได้เดินตามหาสร้างมันให้เป็นจริง ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยย่อท้อและไม่ยอมทิ้งฝันของฉัน มี อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวผจญภัย ไม่ว่าจะไกลใกล้ไกลหากว่าคุณมีใจก็เท้าไปด้วยกัน มีแต่ความสนุกสนานแต่ไม่ด้วยความชื่นบานมาเธอมากับฉัน พี่มีโดด ลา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 พี่มีโดดลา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 พี่มีโดด ลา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 
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พี่หมีอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว หงาวหงาวนะครับโอเค นะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาตินี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์หรือแคมป์คาร์แต่มีบ้านพักนะครับให้เช่า นะครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เฮ้ยมันหมดโควิดไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่ที่นี่บอกว่ายังไม่เปิดครับ นะครับโอเคนะครับเขาบอกว่าสถานการณ์โควิดครับเขาพูดอย่างนี้นะครับก็มีบ้านพักให้เช่าแล้วกันนะครับก็คือละ800 บาทนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือละ800และขยับขึ้นก็ตามแต่ราคาไปก็จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยลด 30% ครับ นะโอเครู้ๆกันอยู่นะครับแล้วก็เราจะขึ้นไปที่ ด้านบนนะครับน้ำตกหงาว นะครับชั้นแรกเลยค่อยไปเลยแค่ชั้นแรกนะครับแต่ความสูงของมันเนี่ยสูงมากๆเลย นะครับสูงสุดๆเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับก่อนที่มันจะฝนตกหนักไปกว่านี้นี่ฝนตกหนักตลอดเลยนะครับแต่เราก็พยายามจะไปถึงที่สุดโอเคไปลุ้นกันว่าจะเดินนานขนาดไหนนะครับ
อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวจนไป ไม่ว่าจะไกลใกล้ไกลหากว่าคุณมีใจก้าวเท้าไปด้วยกัน
พอเราจอดรถนะครับแล้วก็ เดินไปนะครับที่จุดนี้ได้เลย น้ำตกหงาวทางซ้ายมือ นะครับเห็นไหม500 เมตรครับไปดูกัน มีบันไดทางขึ้นนะครับ เขาบอกว่าประมาณ500 เมตร ไม่น่าจะไกลนะ ห้องน้ำ เรามา รีวิวห้องน้ำอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว กันบ้างครับ ห้องแรกที่คุณจะเจอก็คือ ห้องน้ำพี่หมี หรือห้องน้ำคนพิการนั่นเองนะฮะ ก็ สะอาด สะอาดครับมีปุ่มฉุกเฉิน นะมี safety มี น้ำสำรองให้นะฉุกเฉิน emergency นะ มีกระจก ต่อไปเป็น ห้อง สุขาชาย มีชักโครก มีโถปัสสาวะ หลังคา โอเคอยู่ นะครับได้ ห้องน้ำหญิง นะครับโอเคมีกลิ่นนิดๆโอเคครับ อย่างที่บอกนะครับที่นี่ไม่ รับนักท่องเที่ยวในการกางเต็นท์ค้างแรมใดๆนะครับ แต่มีห้องให้เช่านะฮะ ที่แยกขยะครับ โอเค ทางดีๆดูดีด้วย มีอ่างล้างมือด้วยนะครับ
มีแต่ความสนุกสนานเต็มไปด้วยความชื่นบาน มาเธอมากับฉัน พี่หมีโดด ลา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 พี่หมีโดด
ดูสะอาดตาครับ มีจุดบริการเสื้อชูชีพด้วย นะครับ ประตูทางเข้าครับ มีปูเจ้าฟ้าสิรินธรผีเสื้อสวยด้วย ดูดีจัง ตรงเข้าไปกันครับ เดินขึ้นมาอีกนิดนะครับเราก็จะเจอกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นะครับแล้วเข้าไปดูกันว่าในนี้มีอะไร สาระสำคัญที่เราต้องหาเจอ ในอุทยานบ้างครับนี่ครับ โอกาสที่เราจะเจอก็คือ ปูเจ้าฟ้า นะ พบครั้งแรกแน่นอนครับที่นี่น้ำตกหงาว นะครับเป็นปูชิ้นใหม่ของโลกนะครับ พระราชทานอนุญาตนะครับเชิญพระปรมาภิไธย พระนาภิไธยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ มาตั้งเป็นปูเจ้าฟ้านะครับ สีออกขาวๆนะ แบบนี้นะครับเราจะเจอไหม โกมาสุมเอื้องเงินหลวงอันนี้น่าจะเจอเยอะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นี่ มีห้องรับชมวิดีทัศน์ด้วย นี่ได้เป็นทางเดินเก่าครับ นี่คือประวัตินะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำแร่ร้อนพร รังด้วย นี่คือที่ทำงานนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว เรามองเห็นน้ำตกนะครับตลอดสองข้างทางเลย นะครับ ข้างเดียวสิ อีกข้างนึงเป็นป่านะ อันนี้พี่หมีซูมให้ดูนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ยังคงเป็นป่าแบบนี้อยู่นะ นี่เป็นป่าแล้วก็เป็นทางเท้าเดินอย่างนี้ แต่ตรงนั้น มีน้ำตกครับช่วงนี้น้ำตกสวย ส่วนทะเล ไม่สวยแล้วนะครับ น้ำกำลังมาเยอะเลยทุกน้ำตกเลยนะครับ ทุกคน พี่หมีเดินมาเจอน้ำพุ ที่กำลังพุ่งอยู่เลย น้ำพุพุ่งขึ้นมา น้ำพุพุ่งขึ้นมา จากท่อประปาที่แตก เราเดินขึ้นมาสักพักนะครับ500 เมตรเอง เราก็จะพบกับป้ายนะครับที่เขียนว่าน้ำตกหงาว แบบนี้สวยมากเลย ผมถึงซูมให้ดูครับข้างบนนั้น นู่น สุดภาพ เราพบกับน้ำตกที่เหนือบนอีก เป็นตาน้ำครับเป็นชั้นๆนะ ใหญ่โตมากเลย นะครับเนี่ยไล่มาตลอดชั้นเลย สวยมาก แต่ว่าน้ำน่าจะลึกนะครับแล้วก็แรงนะ เลยห้ามเล่นน้ำนะครับ น้ำตกหงาวครับอุทยานแห่งชาติ จังหวัดระนองอีกแล้วนะครับเราเก็บได้อีกหนึ่งตาแล้วนะครับ เสียดายนะครับที่เราไม่ได้เห็นต้น ดาราพิราชนะอันนี้พี่หมีเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นพืชชนิดใหม่ของโลกนะครับพบครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว ที่นี่เลย นะครับ เป็นพืชสกุลล้มลุกนะก็แปลกมากเลย อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับส่วนอันนี้ก็ แขนงนายพรานนะฮะ เป็นพืชกินสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับในวงว่าข้าวมะแกงลิงเนี่ย นะครับอันนี้เห็นบ่อยนี่เห็นบ่อย นะครับ มีการเพาะขายด้วยนะครับสวยงามมาก แต่ต้องเข้าไปเดินป่าลึกๆครับถึงจะเห็น โอเค นะครับโกมาสุมอันนี้ก็สวย อันนี้ก็ไม่ได้เห็นนี่ครับ เอาล่ะพี่หมีจบการรีวิวนะ
ลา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 พี่มีโด ลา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 พี่มีโด